สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะวันนี้ เค เค ทำผัดซีอิ๊วไก่ค่ะ มาฝากเพื่อนๆได้รับประทานเป็นอาหารเที่ยงกันนะคะ ผัดซีอิ๊วไก่นะคะค่อนข้างที่นะคะ สีค่อนข้างที่จะจืดนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่า ติดกระทะมาด้วยนะคะอร่อยแล้วก็หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ เค เค ทำ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ ใส่ไก่ค่ะเพื่อนๆดูน่าอร่อยไหมคะแล้วก็ผักก็จะมี ผักคะน้า วันนี้ เค เค ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะก็แต่พยายามที่จะนะมาถ่ายคลิป เอาไว้ก่อนนะคะและ ค่อยอัปโหลดให้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ที่เก้านะคะ เค เค ก็มา มา ถ่ายคลิปนะเนื่องจากว่าช่วงนี้ เค เค สุขภาพนะคะ สุขภาพไม่แข็งแรงนะคะก็ต้องหยุดพักผ่อน แล้วก็งดการใช้สื่อโซเชียลทุกชนิดนะคะเพราะว่า ทำให้สายตาอาการนะคะ บ้านหมุนค่ะเพื่อนๆมีอาการบ้านหมุนแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นลม เป็นลมชักกระตุกนะคะเพื่อนๆมีอาการบ้านหมุนเพราะฉะนั้นถ้าหาก เค เค ใช้ เวลาในการ ไลฟ์สดผ่าน YouTube ก็ดีนะคะ ใช้สายตาอะไรนะก็ดี ไม่สามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะ เค เค ก็น่าถ่ายแต่คลิปนะคะเก็บเอาไว้แล้วก็ ค่อยนะคะไปปล่อยเมื่อ เค เค อาการหายดีแล้ว ช่วงนี้ก็จะ หยุดนะคะปฏิบัติ ทำ YouTube นะคะ ชั่วขณะนะคะเพราะว่าเนื่องจากสุขภาพของ เค เค ไม่ไม่ได้นะคะไม่อำนวย ก็ ไว้เดี๋ยว ให้สุขภาพนะคะดีขึ้นก่อน แล้วก็จะทำต่อนะคะ จะ ไม่ล้มเลิกนะคะความตั้งใจในการทำช่อง YouTube แน่นอน ตอนนี้ก็ รอพินอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเช็คที่ไปรษณีย์ว่า พินของเราอะเดินทางมาถึงไหนแล้วนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าส่งมาให้วันที่สิบสาม แต่ไม่ทราบว่าไปอยู่ตรงไหนนะคะ ไม่ถึงมือผู้รับค่ะ ก็ อาจจะเดี๋ยวต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลงที่อยู่ หรือว่าที่อยู่แต่ที่อยู่ที่เขาส่งมาให้ก็ถูกต้องนะคะ แต่อาจจะ เจ้าฟ้าการ์เด้นโฮมไป หมู่บ้านอื่นหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าฟ้าการ์เด้นโฮมที่ เค เค อาศัยอยู่นั้นก็เป็นโครงการสองนะคะ แต่ เขาก็จะนะถ้า ถ้าพินมาถึง เขาจะต้องนะคะนำส่งถูกที่แน่นอนเพราะว่า เค เค ใส่รหัสไปรษณีย์เอาไว้นะคะแปดสามหนึ่งสามศูนย์ เห็นน้องหมอวลิตนามจริงนะคะบอกว่า เขาจะยึดถือ ไปรษณีย์หมายเลขหมายเลขเขาเรียกว่า หมายเลขแปดสามหนึ่งสามศูนย์อะไรเงี้ยค่ะเป็นหมายเลขเขาจะ ยึดถือเอาหมายเลขนั้นเป็นหลักนะคะ ว่าอยู่เขตไหนเขตไหนคิดว่าเขาคงไม่ส่งผิดแน่นอนอาจจะนะตกค้าง หรือหล่นที่อยู่ที่ไหนนะคะสักแห่ง เค เค ก็นะก็เลย รอพินอยู่เพราะว่าบางคนพินนะคะส่งเขาส่งมาให้แล้วก็ไม่กี่นะคะสองอาทิตย์ก็ได้รับแล้วแต่ว่าของ เค เค อ่ะมันติดในช่วงปีใหม่ค่ะเพื่อนๆติดในช่วงปีใหม่ เอ่ออาจจะ แต่เขาบอกว่าส่งออกมาเมื่อที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา ก็ถ้านับรวมนะปัจจุบันก็ได้นะเวลา ก็ได้เวลาก็ ยังไม่ถึงสี่สัปดาห์นะคะประมาณสามสัปดาห์ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ